Hello student สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูเบียร์ปิยมาศนะคะ วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกันค่ะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปหน้า 44 นะคะ Open your book 44 page 44 ก็คือเลข 4 กับ 4 นะคะ เด็กๆ นี่นะ ดูที่มือครูเบียร์ชี้นะคะอ้าว เรามาอ่านคำสั่งพร้อมๆกันก่อนค่ะ เขียนตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กลงในช่องว่าง วันนี้นะคะเราจะมาเติมตัวอักษรที่หายไปเป็นคำกล่าวสวัสดีและก็กล่าวคำว่าลาก่อนนะคะ เป็นคำพวกนี้เขาจะเรียกว่าเป็นคำทักทายนะคะ เด็กๆ เรามาดูคำที่หนึ่งกันเลยค่ะ ดูภาพนะคะ ภาพนี้มีเด็กสองคนกำลังพูดทักทายกันเลยเขาพูดว่า hello hello มีความหมายว่าสวัสดีนะคะอ้าวคำตัวแรกเลย H E L ตัว L หายไปนะคะ ให้เด็กๆเขียนตัว L เลยค่ะ L พิมพ์เล็กขีดเส้นตรงค่ะ ตัวต่อไป L และตัวที่หายไปก็คือตัว O นะคะ อ่านว่า hello hello สวัสดีนะคะ ต่อไปภาพต่อไป โอ้โห แสงแดดจ้าขนาดนี้จะต้องเป็นตอนเที่ยงวันแน่เลยนะคะคำกล่าวสวัสดีตั้งแต่หลังเที่ยงไปจนถึงก่อน 6 โมงเย็น เราจะพูดว่า good afternoon good afternoon นะคะอ้าวมาดูคำข้างหน้าก่อนคำข้างหน้าเนี่ยจะอ่านว่า good นะคะ มีตัว G O นะตัว O หายไป ให้เด็กๆเขียนตัว O นะคะ วงกลมเลยค่ะ O D good ต่อไปคำข้างหลังค่ะคำว่า afternoon มีตัวอักษร A F T E R N ตัว N หายไป เขียนตัว N ยังไงตัว N พิมพ์เล็ก ให้เด็กๆขีดเส้นตรงก่อนนะคะ แล้วก็ขีดเส้นโค้งไปข้างหลังเหมือนกับว่าเราเนี่ยวาดภูเขาอยู่หนึ่งลูกนะคะตัวต่อไป O O N อ่านว่า good afternoon แปลว่า สวัสดีตอนบ่าย ภาพต่อไปกันเลยนะคะเด็กสองคนเนี่ยต่างคนต่างก็จะกลับบ้านแล้ว เวลาเราจะพูดลาก่อนนะ ฉันกลับแล้วนะ เราก็จะพูดคำว่า goodbye goodbye นะคะมาดูคำว่า good เขียนเหมือนกับคำว่า good เมื่อกี้เลย ก็คือมีตัว G O แสดงว่าตรงนี้ตัวอะไรหายไปคะ ตอบหน่อยค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ ตัว O หายไปนั่นเอง แล้วก็ตัว D คำว่า bye ตัวที่หายไปก็คือตัว B นั่นเอง ตัว B นะคะ เด็กๆจะเขียนผิดประจำเลย มักจะเขียนเป็นตัว D ถ้าตัว B นักเรียนขีดเส้นตรงก่อนนะคะ แล้วนักเรียนก็ขีดพุงของตัว B ให้อ้วนๆ แล้วให้หันมาทางตัว Y นะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าตัว B ต่อไปค่ะ Y E อ่านว่า goodbye goodbye แปลว่า ลาก่อน เราจะใช้พูดกันเมื่อเวลาเราจะจากกันนะคะ อย่างเช่นกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย โรงเรียนเลิกแล้วแล้วกลับบ้านแล้วนะ เราก็จะพูดว่า goodbye ลาก่อน ไปดูคำที่ 4 กันเลยนะคะ คำที่ 4 เนี่ยเป็นคำกล่าวสวัสดี นักเรียนสังเกตดูภาพนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะโผล่ขึ้นมา แสดงว่าต้องเป็นตอนเช้า เราจะกล่าวสวัสดีว่า good morning good morning อ้าวคำว่า good เราเขียนผ่านมา2ครั้งแล้ว คำนี้เดี๋ยวให้นักเรียนลองเติมดูเองเนาะว่ามันจะเติมตัวอะไรนะคะ G O O ตัวนี้จะเติมตัวอะไรดีนะ ตอบครูเบียร์หน่อยสิตัวนี้น่าจะเป็นตัว D นั่นเองนะคะ เพราะว่าหันพุงเข้าข้างในคำต่อไปคำข้างหลังคำว่า morning มีตัว M O R ตัวที่หายไปคือตัว N นั่นเอง เมื่อกี้ครูเบียร์สอนแล้วเนาะว่าเขียนยังไงนะคะ ตัว N จะมีภูเขา1ลูก แต่ไม่เหมือนกับตัว M เพราะตัว M จะมี2ลูกนะคะ ภูเขาให้สังเกตให้ดีเนาะระหว่าง N หรือ M นะคะอ้าวไปต่อค่ะ I N G คำนี้อ่านว่า good morning good morning แปลว่า สวัสดีตอนเช้า เราจะใช้พูดกันนะคะ เราจะใช้พูดกล่าวสวัสดีเนี่ย เราจะพูดกันตอนเช้านะคะ ต่อไป โอ้โห มีพระจันทร์กับดวงดาวแบบนี้ แสดงว่าต้องเป็นเวลากลางคืนแล้วแน่เลย กลางคืนนะคะคำนี้จะใช้พูดเมื่อเราจะไปนอนแล้ว ก็จะกล่าวคำว่า good night good night นะคะอ้าวคำว่า good ให้เด็กๆเติมเองเลยเนาะตรงนี้นะ คุณครูไม่เติมให้ดูแล้วนะ เพราะว่าเราเติมมากัน4ครั้งแล้ว <coughs> แต่เรามาเติมคำว่า night ด้วยกันดีกว่าเนาะ N I ตรงนี้เราน่าจะเติมตัวอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ เติมตัว G เนาะ ถ้าเติมตัว G ครูพี่ให้เด็กๆ เริ่มเขียนตัว C แบบนี้ก่อน แล้วก็ขีดเส้นตรงลงมา โค้งไปข้างหน้าเหมือนกับตะขอนะคะ แต่หางเนี่ยเวลาเขียนหางให้ลากหางยาวลงมาพ้นเส้นรอยประนะคะเด็กๆ ตัวต่อไปค่ะ H T คำนี้จะอ่านว่า good night good night แปลว่า ราตรีสวัสดิ์ใช้พูดก่อนที่เราจะเข้านอนคำสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ โอ้ยแบบนี้นะแสดงว่าพระอาทิตย์เนี่ยกำลังจะตกดิน มีดวงดาวโผล่ขึ้นมา ก็จะเป็นเวลาเย็นเวลาค่ำนั่นเอง เวลาเย็นเวลาค่ำเราจะกล่าวสวัสดีว่า good evening good evening คำว่า good ตรงนี้คุณครูให้เด็กๆเติมเองเนาะเพราะก็เขียนเหมือนกันกับ 4 คำที่ผ่านมานั่นแหละนะคะอ้าวคำว่า good เนาะ ต่อไปเรามาเติมคำว่า evening e ตัวที่หายไปคือตัว v นะคะ ตัว v ก้นจะแหลมๆนะ ไม่ใช่ก้นมนเนาะ ถ้าก้นมนจะเรียกว่าตัว u แหลมๆแบบนี้เรียกว่าตัว v นะคะ V E N I N G evening อ่านรวมกันว่า good evening สวัสดีตอนเย็นหรือว่าสวัสดีตอนค่ำนะคะคำนี้จะใช้กล่าวสวัสดีกันหลังจาก6โมงเย็นมาแล้วนะคะเด็กๆ อ้าว อ่านทบทวนอีกรอบนึงนะคะ พร้อมๆกันค่ะ Hello Good afternoon Goodbye Good morning Good night Good evening เด็กๆอย่าลืม ถ่ายรูปนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูทางไลน์ด้วยเนาะเอาแล้วมาเรียนกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ Goodbye see you next time.